無知です。これこそあなたたちを支配する力なのです。
เอาละครับ คลิปนี้เรามาในเกม ROV เนาะซึ่งคลิปนี้พี่ก็จะมาแจก mod skin ROV เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนาะก็จะเป็นเวอร์ชัน4เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นลอเรียวนะโอ้โคตรเท่ตัวนี้อย่างสวยเลยนี่ตัวใหม่ skin ใหม่เลยโอ้โหโคตรดีนะ mod skin มีหลากหลายตัวละครมีหลายฮีโร่มีหลาย skin นั่นนี่เห็นปะมีเกือบทุก skin นะบอกไว้ก่อนมีเกือบทุก skin เลยวีเนี้ยนะก็จะเป็นเวอร์ชัน4นะก็นี่ตัวแรกก็จะเป็นแบบ ซานิสนี่เห็นปะ นี่ ก็จะเป็นร่าง skin นี้แบบโคตรเท่เนี่ยร่างหุ่นยนต์นะนี่ สีเหลืองเนี่ยหอกสีเหลืองเนี่ย นะนี่ skin หุ่นยนต์เลยนะ นี่ นะ ก็ต่อมาก็จะเป็นสกัดนะสกัดก็มีขนาดสกัดยังมีเนี่ยเห็นปะ เนี่ยสกัดนะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูที่แท้งนะว่ามีตัวอะไรบ้างแล้วก็ fighter assassin mage นะ แล้วก็ carry นะ support ก็ด้วยนะ ก็อันนี้พี่ก็จะมาทดลองให้ดูด้วยว่า skill เนี่ยสมบูรณ์หรือเปล่านะก็ก่อนอันดับแรกเราก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวไหนดีไปทดลองนะ เอาตัว ชีล่าไหมชีล่าไปทดลองนะเนี่ย skin ชีล่าแอปเบลเนี่ย นี่ skin นี้นะเดี๋ยวเราทดลองให้ดูเลย นะ มันเล่นยังไงวะตัวเนี้ย เฮ้ยมันเล่นยังไงวะตัวเนี้ย เฮ้ยชีล่า เล่นยังไงวะ เล่นไม่เป็นวะ <laughs> เราเปิดอมตะนี่ว่ะโอ้มันก็เลยไม่ตายนะเนี่ย ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็ลิงก์ใต้คลิปนะแล้วก็วิธีการสอนลงสอนโหลดใต้คลิป นะจะมีรายละเอียดแล้วก็ อ่านดูนะอ่านดูนะ ก็ประมาณนี้สำหรับชีล่านะก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นนะ มาต่อมาเรามาดูนาคอสกันเลยดีกว่าเนาะนาคอสจะแบบเอฟเฟกต์สวยหรือเปล่านี่ ว่า จะเป็น skin นาคอสนะ skin แบบ skin นี้มัน แพงไม่ใช่เหรอแพงนะน่าจะแพงพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก ก็เดี๋ยวไปทดลอง skin ให้ดูแบบโอ้อย่างเท่เลย มาตอนนี้เราก็มาอยู่นาคอสแล้ว up skill ก่อน up skill นี่ ดู skill เอฟเฟกต์ดู ฟัน ปุ๊บหือเนี่ย เท่ อันนี้คลิปเป็นอันนี้เดี๋ยวนะเนี่ยมันไม่เกิดว่ะ เฮ้ยเปิด hunter บาร์ เอฟเฟกต์เหมือนจริงเลยนะ ไปฆ่าตัวนั้น อันนี้แท้งก็มี mod skin นะนี่ ก็จะเป็นตัวเนี้ยนะตัวนี้ก็มี ใครที่อยากได้ก็ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปแล้วก็วิธีการสอนลงสอนโหลดใต้คลิปเหมือนกันนะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่ ดูเรื่อยๆเลยเรื่อยๆใครอยากเห็นตัวอะไรก็จะมาไล่ให้ดูนะก็เดี๋ยวเรามาดูที่ fighter กันต่ออะไร fighter มีแบบ เอาตัวไหนดีอะ เอาเรียวมะไหมเรียวมะเป็น skin หุ่นยนต์นะอุลตร้าแมนนะอุลตร้าแมนคอสมอสนะ ประมาณนี้อุลตร้าแมนนะครับนะ ต่อไปก็จะเป็น ลิกเตอร์นะครับนะลิกเตอร์ใครที่ชอบเล่นลิกเตอร์ก็จะตัวนี้นะ
この和の刀で汚れた魂を切る。それだけ。
ประมาณนี้ นะ อันนี้ก็จะมีแพนด้าด้วยนะมีแพนด้าซูก้าอะไรเนี่ยมีหมดนะแล้วก็มอทอสมีเหมือนกัน ฟลอเรนติโนก็มี คิริโตะอันเลนอะไรเนี่ยอันเลนเนี่ย นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะคิริโตะนะ นี่นะครับนะก็จะเป็น skin นี่เลยแบบ ฟรีๆแบบไม่ต้องเสียตังค์ใครที่อยากใครที่ทดลองแล้วอยากได้ skin จริงก็สามารถสนับสนุนตัวเกมได้นะเติมเงินเข้าไปแล้วซื้อเลยนะใครถ้าชอบ skin ก็ราคาก็590คูปองหรือเปล่าไม่รู้ว่ะไม่แน่ใจพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่พี่ไม่เคยจะใช้ นะ อันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะตัว skin เนี่ย skin สุดเท่ใหม่ล่าสุดเนาะ โอเควันนี้ ก็บัตเตอร์ฟลาย
キリト君が愛し
จะเป็นร่าง skin นี้อนิเมะเนี่ย
生きたこの世界は私が守る。
โอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ Assassin นะ Assassin เราดู fighter ไปแต่อันนี้ Assassin จะเป็นมูลาดตัวนี้นะ
Country, world. It's all one big battlefield.
มูลาด โอเคประมาณนี้สำหรับมูลาดเนาะใครที่อยากเล่นก็ไปทดลองกันดูนะไปโหลดกันเองนะเนี่ยก็พี่ก็สอนหมดแล้วทุกอย่างแล้วในคลิปใต้คลิปอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ไอ้หมัดเมามวยไทยเนี่ย ราคา 2,000 คูปองโคตรแพงตัวเนี้ย เฮ้ย 2,000 คูปองแล้วมันกี่บาทวะพันกว่าบาทใช่ป่าวะ ถ้าใครชอบเล่นแบบทดลอง skin แล้วแบบว่าอยากได้ skin จริงก็ไปเติมกันเอานะเนี่ย กี่คูปองไม่รู้อะ 2,000 อะนะแล้วก็ ไอรีก็มีนี่ skin แบบ ลอยลงมามีตัวอะไรไหมนะปรสิตปลาคาร์ฟอะไรเนี่ย โอเค ก็ขนาดแบ็กแมนก็มีเหมือนกันนะแบ็กแมนนี่แบ็กแมนก็จะเป็นร่างนี้เลย นี่ ร่าง skin นี้นะ ก็ นี่เราดูยังวะดูไปแล้วอันนี้จะเป็นลิงนะคือวอคองนี่ skin ร่างนี้ นะ โอเคพอแค่นี้
No mercy to all in my way.
ใครที่ชอบแบบ assassin อ่ะก็สามารถเลือกเล่นกันได้นะฮีโร่มันมี เกือบทุก skin อ่ะแล้วก็ mage นะ mage ก็ มาที่ตัวแรกเจสซี่นะนี่
誰よ、 B 級の雑魚なんて連れてきたの。
ก็จะเป็นหัวเขียว นี่แหละมาจากมิวซ่าหรือเปล่าไม่รู้ นะก็ประมาณนี้นะอ๋ออันนี้ก็จะเป็นนาตาย่านะเนี่ยนาตาย่าแบบผุดมาจาก ขุมนรกนะ
Vengeance will be my tonight.
นี่ skin นี้นะสำหรับนาตาย่านะ ต่อไปหน้าจินน่าก็มีนี่จินน่าเนี่ยเห็นปะ skin แบบอันนั้นเอาไปแลกอะไรเอาไข่เอาเม็ดกลมๆอ่ะไปแลก นะ ตัวนี้ก็มีเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวเราดูตัวฮิตดีกว่านะสำหรับ mage นะก็จะเป็นแบบ ตัวเดี๋ยวเซียน
ดาบน้ำแข็งจะช่วยข้าปกป้องอาณาจักรมังกร
อาณาจักรมังกรอะไรของเธอ นี่ อ๋อ ดูเลน นี่ วิธีการสอนลงสอนโหลดก็ใต้คลิปเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นอายตรงไฮเตะนะ นี่อ๋อ นี่มันอยู่กาแล็กซี่ไหนวะเนี่ยโอ้โหดวงดาวพังหมดทุกดวงเลยดูดิโอ้ ใครอยากเล่นก็ไปโหลดอันนี้นี่แล้วก็ เดี๋ยวมาดูที่ YO เลยดีกว่า YO ก็มีแบบ skin อนิเมะนี่ แค่นี้แหละ นี่แล้วก็ต่อมาเป็นเอลสูนะเดี๋ยวมันจะ แบบนานไงเดี๋ยวมันนานนะนี่เอลสูนะก็เป็น skin ต่อมาก็เป็นยอนนะเป็นยอนนี่ใครที่ชอบเล่นยอนนี่ยอนนี่
May my arrows.
ขี่มังกรมาแล้วเนี่ยไอ้ใต้ล่าเนี่ย
Oh!
มังกรใต้ล่า
My bow is ready for whatever lies ahead.
โอเคก็สำหรับยอนนั่นนี่ ลองเล่นไหมลองไปลอง skin ด้วยลอง skin ยอนนะ มาเดี๋ยวเรามา test skin ยอนนะ เป็นไง มันปุ้งตุ้มมังกรลงทุ่มนี่โอ้โหเดี๋ยวยิงนี่นะยิง ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคนี่ พอต่อมาก็จะเป็นเทลนะนี่เทลก็จะเป็นร่าง skin อนิเมะนี่ ประมาณนี้นะก็ไปทดลองกันเองนะไปเล่นกันเองนะนี่เฟนนี่ กับเฟนนี่นี่ ยังสวยเลย
Heaven and earth are watching.
นี่เราวิวก็จะเป็น skin นี้นะก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลด ใต้คลิปนะแล้วก็วิธีการลงใต้คลิปเดี๋ยวพี่สอนลงเลย นะ ก็ใครที่อยากได้ก็ วิธีการลงก็ลงง่ายๆนะส่วนสำหรับวิธีการดาวน์โหลดก็ลิงก์ใต้คลิปไปดูกันเอานะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงเลยนะก็เดี๋ยวขอออกเกมก่อน ก็วิธีการลงก็ให้ทุกคนเข้าไปที่ZA เนาะ เดี๋ยว นี่ นะ ZA นะหรือว่าจะ ES file หรือว่า RS file ก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่สะดวกใช้เลยก็หาโหลดได้ที่ Play Store เลยนะอันนี้ก็จะเป็น ZA ตัวสีเขียวเนี่ย ก็ เข้าไปพิมพ์เนี่ย ZA นะ ก็โหลดมาแล้วก็ติดตั้งให้มันเสร็จนะ โอเคแล้วเข้านะเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ให้ เมื่อดาวน์โหลดอะไรมาแล้วใช่ไหมวิธีการลงนะอันนี้สอนวิธีการลง เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะ เราจะเห็นไฟล์ที่เราโหลดมานะก็จะเป็น mod skin rov นั่นแหละนะก็ทำการแตกไฟล์นะ แตกไฟล์ก็ทำตามเลย เราจะได้เป็น Android ออกมานะ อันนี้วิธีสำหรับวิธีการลงแบบ ง่ายๆนะก็ Android เนี่ย ก็ Copy ไปนะ Copy ไปปุ๊บนี่ แล้วให้เรา คลิกตรงข้างบนเนี่ยหรือว่าลูกศรตรงนี้ก็ได้เนี่ยไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยเล็กๆเนี่ยแล้วคลิกลงมาแล้วให้มันแบบนี้ให้เราคลิกตรงเนี้ยสีเขียวๆเนี่ยกดไป นะแล้วก็ทำการวางนะนี่วางไป แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็วาง นะแค่นี้ก็ลง mod skin เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าเข้าเกมไปแล้ว mod skin ไม่ติดนะ ก็ให้เราทำวิธีนี้เข้าไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะ แล้วเข้าไปที่ Android นะ เข้าไปที่ Data นะ แล้วก็เข้าไปเรา Copy ไฟล์มานะ Copy ไฟล์มานะ แล้วก็กดเหมือนเดิมครับนี่ข้างบนเนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เข้าไปที่Android นะ เข้าไป แล้วก็ Data เข้าไปที่ตัวเกม RV เข้าไป แล้วทำการวางนี่ อันเนี้ยมี 2 วิธีนะ วิธีแรกก็คือวางที่ Android วิธีที่ 2 ก็คือวางที่ไฟล์นะ เนี่ยวิธีนี้จะติดแบบ 100% เลย ลง mod ติด 100% เลย ถ้าใครเจอปัญหาแรกก็คือลงที่ Android มันไม่มี mod skin mod skin ไม่ติด ให้เข้ามาลงที่ไฟล์นะ ก็สำหรับวิธีการลงก็ประมาณนี้นะ ก็วิธีการดาวน์โหลดก็ลิงก์ใต้คลิปนะ นี่ ลิงก์ใต้คลิป นี่เข้ามาที่เว็บ นะ ก็โหลดง่ายๆนะ กดเข้าไปที่เกม RoV นะ ก็มีแท็บอะไรเด้งมาแล้วก็ ไม่ต้องไปเปิดแท็บนะเนี่ย ก็กาบาดไปนี่ แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วติ๊กรูปดาวตรงนี้เลื่อนลงมาปุ๊บนี่ เลื่อนลงมาปุ๊บ เนี่ยง่ายๆนะ ง่ายๆแบบทำแป๊บเดียว เนี่ย บางทีมันอาจจะมีโฆษณาเต็มไปหมดนะ เราก็ต้องดูอ่านดูด้วยนะนี่ นี่เลื่อนลงมานะ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตเนี่ย อัปเดตใหม่ล่าสุดนะ ก็เลื่อนมาแล้วคุณต้องรอ 5 วินะ ก็รอไป เนี่ย วิธีการลงวิธีการโหลดก็ง่ายๆเนี่ย นะเลื่อนลงมา อันนี้ก็จะบอกว่ากำลังแก้ไขก็คือใช้งานไม่ได้นะ ถ้าเรากดไปมันก็จะไปหน้าอื่นเลย นะ ตัวที่ใช้งานได้ก็จะบอกว่าใช้งานได้ ให้โหลดตัวที่ใช้งานได้นะ ก็จะมีแบบ 2 อย่างนะ เวอร์ชัน4เนี่ยนะ ก็จะเป็นแบบเหมือนในคลิปเลย นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ mod skin แบบ100มีทุก skin อะในเกมอะนะ ก็ไปลองกดดูกันเอาเนี่ยวิธีการดาวน์โหลดก็กดเข้าไป เนี่ยจะให้ดาวน์โหลดนะเมื่อกี้ นี่ติ๊กรูปถูกตรงนี้ แล้วก็รอมัน10 วินะ ก็รอมันไป แล้วก็โหลด <coughs> เลื่อนลงมาครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วกด ดาวน์โหลดไปเลย นะ กดดาวน์โหลด continue ไปเนี่ย มันจะทำการดาวน์โหลดลงเครื่องให้เรานะ ไปเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ เมื่อกี้โอ้ยเผลอไปนั่นอ่ะ เห็นไหมถ้าเผลอแบบไม่เนี่ย เราต้องรอนะ มัน error นะครับนะไม่สามารถโหลดได้นะ เราต้องรอนะ เราต้องรออ่ะ เพราะว่ามันจะ error นะ เราต้อง กดใหม่นะ เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วไม่ยอมกด คือมันนี่ด้วยแหละ มันขึ้นมาแบบไม่เต็มอ่ะ ไม่เต็มหน้าจอ ตรวจจับ AI ไง นะ มันไม่ยอมขึ้น เนี่ยขึ้นมาแล้ว ให้เราโหลดนะ เนี่ยมันก็โหลดให้นะนี่โหลด นะ เราก็รอมันโหลดจนเสร็จนะโอเค ไม่เอาละไม่โหลดแล้วเพราะว่ามันโหลดแล้ว นะมันมีอยู่ในพี่โหลดไว้แล้วไง โอเคก็วิธีการโหลดก็ประมาณนี้แล้วก็วิธีการลง ง่ายๆเหมือนเดิมนั่นแหละ นะอะไรวะเนี่ย โอ้ ว่าแล้วทำไมไม่โหลด โอเคก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการลง mod skin RoV แบบ100 skin บวกนะก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า